ช่างภาพของเรา ส่งหนุ่มหล่อรูปงามมาให้ดูนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นลูกใครเหล่าเต้า มีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรนะครับ ถ่ายได้ที่โป่งอาจารย์แมว ในเย็นวันที่ 19 ตุลาที่ผ่านมา วันนั้นเป็นวันเดียวกับที่ ช้างป่าออก ร่วม 20 ตัวเส้นทางไปน้ำตกเหวนรกนะครับ และก็เป็นวันเดียวกันที่แม่ด้วน พาน้องเวหามาเจอกับภูผา ช่างภาพของเราก็ถ่ายช้างตัวนี้ เป็นเวลาสั้นๆนะครับ ตอนนี้กำลังกินดินโป่ง อายุอานามเราน่าจะเดาว่าใกล้เคียงกับพายเรนเจอร์นะครับ ตัวที่เราถ่ายได้เมื่อไม่นานมานี้ น่าจะเป็นพี่ของเมคา ก็อาจจะใกล้เคียงกับโวยวายประมาณนี้นะครับ เราก็ยอมรับว่าเราไม่มีความสามารถในการจดจำช้างป่านะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวเด่นๆจริงๆ อย่างแม่ด้วนพายงาทอง หรือพายด้วนอะไรพวกนี้นะครับ ก็พอจะจำได้ เพราะมีลักษณะค่อนข้างจะเด่น แต่ตัวนี้เราแยกไม่ออกนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่มีความรู้ มีความสามารถในการจดจำ เอกลักษณ์ของช้างป่า ฝากคอมเมนต์ชื่อให้รู้ด้วยนะครับ เท่าที่ดูช้างป่าตัวนี้นะครับ ลักษณะท่าทาง เราก็ถือว่าลักษณะดีทีเดียว งาตองคู่ขนานนะครับ พวงหางยังอยู่ หูก็ยังสมบูรณ์ และรถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็ไม่มีกิริยาใดๆว่าจะ ตกใจหรือตื่นนะครับ ตอนนี้กินดินโป่งอย่างสบายอกสบายใจ ช่างภาพของเราก็ต้องถ่าย เก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่นานนะครับ เพราะต้องรีบตามไปถ่าย พังแม่ด้วนกับน้องเวหา สำหรับคลิปนี้เราอยากจะบอกเล่าท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ เผื่อดังไปถึง พี่ๆที่ชอบก๊อปคลิปนะครับ รู้สึกว่าคลิปในช่องของเรา จะโดนไปเยอะนะครับ ที่สำคัญคนที่ก๊อปของเราไปเผยแพร่ มียอดดูเยอะกว่าต้นฉบับอีกนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกับคนที่ลอกข้อสอบเพื่อนนะครับ แต่ดันทำคะแนนได้ดีกว่าคนให้ลอก อันนี้ก็น่าน้อยใจนะครับ ก็อยากจะรบกวนท่านผู้ชม ดูคลิปก๊อปคลิปปลอมแล้วก็ดูคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆหลายช่องที่ทำ ลักษณะแบบเดียวกับเรา ก็โดนกันทั่วหน้านะครับ พี่ๆหลายคนก็ทำ ลายน้ำทำตัวอักษร เพื่อป้องกันการ ครอบการก๊อปปี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่บรรณาธิการช่องของเรา ก็กลัวว่าจะมี การบดบังสายตาในการรับชมนะครับ จึงยังต้องลงในคลิปแบบต้นฉบับเต็มๆ ส่วนพี่ๆที่ก๊อปไปก็ รบกวนมาถ่ายด้วยกันดีกว่านะครับ จะได้สนุกสนาน เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันนะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ารถค่ากาแฟ มาแชร์กันบนเขาได้นะครับ สำหรับคนที่ก๊อปคลิป สังเกตไม่ยากนะครับ ปกติถ้าคลิปต้นฉบับ ของคนที่ถ่ายเอง ก็มักจะมีการนำเสนอในลักษณะคล้ายๆเดิมนะครับ มีทิศทางในการนำเสนอค่อนข้างจะชัดเจน และความหลากหลายก็จะน้อยนะครับ ส่วนคนที่ก๊อปคลิปคนอื่นก็จะมีทุกอย่างนะครับ มีทุกช่อง ยืนยันได้ชัดเจนนะครับ ถ้าคนไหนที่มีความหลากหลายในคลิป มีช้างทุกสารทิศแบบนั้น ยืนยันว่าสายก๊อปนะครับ ไม่ใช่สายถ่าย ที่เราพูดเรื่องนี้เราไม่ได้เสียดายคลิปนะครับ ก๊อปไปของเราก็ยังอยู่ แต่หลายๆเพจและหลายช่องไปนำเสนอในทิศทางที่ดูไม่ค่อยพึงประสงค์นะครับ ข่าวว่าบางเว็บไซต์ บางเพจ มีเรื่องการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ นำคลิปของเราไปทำเพียงเพื่อ แลกผู้ติดตามเพื่อผลประโยชน์ ในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ถ้าลำพังทำเพื่อความสนุกสนาน เราก็พอที่จะ เอาหูไปนาเอาตาไปสวน เอาหัวใจไปขึ้นเขาใหญ่นะครับ